ในสังคมทุกวันนี้ศาสนายังคงมีความสำคัญต่อผู้คนจำนวนไม่น้อยศรัทธาของแต่ละศาสนาล้วนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับเหล่าศาสนิกแต่นอกจากเหล่าศาสนิกชนแล้วก็ยังมีกลุ่มคนอีกจำนวนหนึ่งค่ะที่เลือกที่จะนิยามตัวเองว่าเป็นอศาสนิกหรือผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนา
มันอาจจะเป็นการนิยามแบบกว้างๆให้เห็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ว่าเขากำลังมีทิศทางในการที่เรียกได้ง่ายว่าศรัทธา เกี่ยวกับศาสนาน้อยลงดีกว่าว่าศรัทธาเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องเล่าแนวคิดวิถีปฏิบัติของศาสนาน้อยลงและเลือกที่จะไม่ปฏิบัติไม่เชื่อถือไม่ยึดถือตามศาสนาแนวคิดของศาสนาต่างๆบนโลกนี้และเลือกที่จะมีวิถีของตัวเองซึ่งวิถีของตัวเอง ก็คือการอาจจะยึดตามวิทยาศาสตร์หรือยึดถือตามที่ตัวเองต้องการว่าฉันอยากทำสิ่งที่ฉันพอใจซึ่งมันเป็นเรื่องของศาสนาไหนก็ได้
ถ้าจะบอกว่าเป็นอศาสนิกตอนไหนเนี่ยคือเราก็ต้องทบทวนตัวเองว่า อะไรที่จะทำให้นิยามตัวเองเป็นอศาสนิกได้เนาะเราอ่ะก็ไม่ค่อยเชื่อเรารู้สึกอยากแยกขาดออกมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าของพวกนี้มันมีอำนาจมากเกินไปอ่ะเวลาบอกศาสนาพุทธแบบเป็นศาสนาที่ตั้งคำถามได้ไม่เชื่อได้ประเด็นคือคนไม่เชื่อคนตั้งคำถามอ่ะในสังคมศาสนานั้นๆเองอ่ะยอมรับการตั้งคำถามหรือการไม่เชื่อแค่ไหนคือเราก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ก็ถอยห่าง
หลักๆนะคะก็คือ เรียนมา จากโรงเรียนคริสต์แล้วก็ที่บ้านเป็น ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วหลักๆเลยเป็นคนที่เชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์ความจริงที่พิสูจน์ได้ค่ะ
ผมนั้นเป็นคนที่มาจาก ต่างจังหวัดครับวิถีชีวิตผมก็เป็นปกติอยู่แล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่กับศาสนามาตั้งแต่เด็กๆเกิดมาเขาก็มีศาสนาให้แล้วคำตอบที่เราเคยเจอมาตอนเด็กเราก็คิดว่ามันถูกทั้งหมดครับเราเคยใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็มาเจอศาสนาที่หลากหลายครับเจอเพื่อนที่เป็น เจอเพื่อนที่เป็นมุสลิมหรือเป็นเพื่อนที่เป็นศาสนาอื่นต่างศาสนิกครับก็เลยคิดว่าเราสามารถตั้งคำถามกับตัวเองได้ไหมว่าเราเชื่อเพราะอะไรแล้วก็เลยมีคุณค่าบางอย่างที่เลยมาแทนโดยที่ไม่ต้องพึ่งความเชื่อทางศาสนาได้ครับ
ถ้าเราเข้าใจศาสนาจริงๆว่าศาสนาไม่ได้สอนทุกศาสนาไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดีนะศาสนาสอนให้เราหาทางพ้นจากทุกข์ที่เราเผชิญอยู่ ตามเวของเขาตามเส้นทางและตามแนวทางของเขาแต่เส้นทางของการไปสู่ความพ้นทุกข์จำเป็นจะต้องทำความดีซึ่งความดีมันก็อาจจะมีมาตรฐานของแต่ละศาสนาอยู่เราต้องเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนมุมมองหรือตีความใหม่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของศาสนาคืออะไรแล้วไม่เอาความดีเป็นเป้าหมายของศาสนาเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่มีศาสนาไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำตัวไม่ดีหรือไม่เป็นคนดีเพราะมันเป็นเวหนึ่งแค่นั้นเองมันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลือกปฏิบัติตามหลักศีลธรรมแบบไหนมากกว่า
ตอนเด็กเนี่ย เป็นคนติดวัดมากคือแบบว่า คือติดหนักกว่าที่บ้านด้วยผู้ใหญ่ก็เข้าใจว่าเราอ่ะ เป็นคนที่แบบเคร่งศาสนาสูงแต่ตอนนั้นเราก็รู้ตัวแหละว่าจริงอ่ะเราชอบพวก ศิลปะที่มันอยู่ในนั้นศิลปะวัฒนธรรมที่มันอยู่ในวัดในอาคารศาสนสถานคือเราไม่ได้บอกว่าวิธีการเรามันพิเศษกว่าแบบคนที่แบบไปหาวัดเพื่อเป็นที่พึ่งนะคือแบบว่าศาสนามันยังไงมันก็จำเป็นอ่ะมันคือภาษาเดียวที่คนสามารถเข้าใจร่วมกันหรือแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้อ่ะแต่ประเด็นคือพอสังคมมันหลากหลายขึ้นมันหลากหลายแน่นอนมันเปลี่ยนแน่นอนศาสนาไม่ใช่ภาษาเดียวในการมีปฏิสัมพันธ์กันในสังคมแล้วอ่ะ
ถ้าถามว่าตายแล้วไปไหนป่านเชื่อว่า มีเกิดมีดับเกิดแล้วดับไปเลยไม่ได้มาวนเวียนอะไรอีกป่านเชื่อเรื่องชาตินี้ค่ะ เพราะป่านรู้สึกว่าชาตินี้เราได้ใช้อะค่ะชาติหน้าเราไม่รู้เราจะได้ใช้ไหมเราจะเกิดเป็นคนแล้วเราจะได้ใช้มันหรือเปล่าป่านก็เลยรู้สึกว่า พยายามทำทุกอย่างที่ให้เราใช้ได้ภายในชาตินี้ค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าศาสนาเนี่ยเคยเป็นอย่างหนึ่งครับที่ช่วยทำให้เป็นที่พึ่งพาทางจิตใจนะครับแต่ผมคิดว่ามีอย่างอื่นอีกมากมายเลยครับที่สามารถเป็นที่พึ่งทางจิตใจได้เมื่อเวลาคนมีความเครียดหรือโดดเดี่ยวหรือเศร้าเป็นอย่างที่สุดนะครับที่เขาต้องการคือ ต้องการมีอะไรมาคอนเนคกับเขาซึ่งศาสนาเป็นโจทย์ตอบโจทย์ส่วนหนึ่งนะครับแต่มีอีกหลายอย่างอย่างเช่นดนตรีผมก็ส่วนหนึ่งครับในการเปิดเพลงฟังในการที่ผมจะต้องหยิบกีตาร์มาเล่นผมคิดว่าคนเราปกติมากครับที่มีความคิดที่แตกต่างกันแล้วผมว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าคนที่คิดต่างจากเราหรือคิดที่แตกต่างจากเราเนี่ยครับเป็นคนฝ่ายผิดผมว่าโลกนี้ก็จะอยู่กันไม่ได้เราก็ต้องเคารพ ถึงเราไม่มีศาสนาเขาไม่เชื่อเหมือนคุณนะแต่ผมยังเคารพผมเคารพในคุณนะผมไม่ไปทำให้คุณไม่ไปดูถูกความเชื่อคุณความคิดของคุณแน่ๆครับ